สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ทางพี่ก็ใช่นะจ้า ทางนี้ก็ใช่ หัวน้ำตาลจ้ะ ว่าเพิ่นเก็บเกี่ยวได้หลายเนาะพี่น้องเนาะไปทางใดก็พบก็พ้อนะคะ เนี่ยค่ะ หัวน้ำตาล ไปทางใดก็พ้อ ไปทางใดก็เจอเออป่านี่หัวงามเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดได้งามนะคะ หัวสวยมากเลย จะบ่ค่อยเป็น อันฮู้ๆคือจั่งวังหนึ่งหั้น เนี่ย หัวน้ำตาลจ้ะ เด้อย่างเล่น ย่างเล่นย่างหัว นำกัน นี่ก็ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งเด้อค่ะเด้อ นี่ก็ไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง มื้อนี้มีแดดหน่อยหนึ่งนะพี่น้อง มีแดดหน่อยหนึ่ง สบายสบายเลยนะคะวันนี้ แมงหัวโปก <laughs> บินนำหน้า Pad Thai คุณนายหัวโปก มา ป่าข้าวโพดอีกแล้ว อีกหมู่บ้านหนึ่งนะพี่น้องทางพู้น เป็นอพาร์ตเมนต์ให้ซื้อหรือให้เช่าบ่จัก Pad Thai บ่ค่อยรู้หรอกค่ะเรื่อง อพาร์ตเมนต์เรื่องอิหยังซี้ แต่คัน เราเคยเห็น อันอพาร์ตเมนต์ที่เพิ่นซื้อนะพี่น้อง ราคาก็ใกล้เคียงนะคะ จะถูกกว่าบ้านเดี่ยวที่มีสวนเป็นส่วนโตแหน่จักหน่อย นะคะประมาณนั้น อืม ป่าข้าวโพด ผู้บ่าวปั่นจักรยาน จักรยานมีไฟฟ้าพร้อมนะ จะเป็นเพราะใช้ คือจั่ง ปั่นจักรยานมีไฟฟ้าเนาะ พ่อใหญ่ ก็บ่ทันได้เฒ่าเดะพี่น้อง ทันได้เฒ่าปานใดดอกกลางกลางคน ย่างเล่นย่างออกกำลังกายพี่น้อง ว้า ซันดีแท้ ตาอันพาลูกมาเล่น อันชลีเติ้ลเนาะค่ะเนาะเวลา ไอ้นั่น เวลาหน้าหิมะแหมนะคะ สูงดี เวลาหน้า มีหิมะ สิพาคนน้อยมาเล่นทางพี้ดีกว่าสูงดี คือสิแล่นลุดๆๆไปฮอดพู้น <laughs> พู้นน่ะค่ะมันสูงชันดี คือสิแล่นเร็วดี นั่งไม้อะพี่น้อง นั่งไม้ตะหลุดลงมา แต่ส่วนใหญ่ซุมื้อนี้เพิ่นก็จะเป็นอันนั้นแหละค่ะ เป็นพลาสติก พลาสติก แต่มันพังเร็วๆพี่น้อง พลาสติก พังเร็วขนาด ซื้อดุ มันแตกแน่โน่นนี่นั่นแน่ ก็จังว่าล่ะว่าเพิ่นเฮ็ดขายเนาะพี่น้อง ก็ต้องได้ขายแหละ เนี่ย เพราะนั่นหั้นก็เป็นป่าคล้ายๆนี่ <sighs> ก็คงจะเป็นป่าซื่อๆแหละพี่น้อง คงจะบ่ได้ปลูกอีหยังดอกเบิ่งทรง โอ้ ขยันไถๆปลูกอีหยังเนาะพะยา นี่น่ะ สั้นดีพี่น้อง ตามมาเล่นชลิเติ้ล เขาเอิ้นชลิเติ้ลนะ นั่งแล้วก็ลูดลงมา เลื่อนลงมา เพิ่นสิมีเป็นไม้เป็นอัน เป็นพลาสติกค่ะ โอ้ ไถแปลนดีจ้ะ ขยันเนาะ ฟาร์มนี่แหม ฟาร์มนี้ขยันดีมากเลย ทำจนแปลนเอิดเติด แปลนเอิดเติดอาดตาดพี่น้อง เนี่ย เห็นไหมคะ แปลนดีเนาะพี่น้องค่ะ โอ้ย คนขี่ม้า ทั้งจูงม้าพร้อม ขี่ม้าพร้อม เด็กน้อยขี่ม้าอันโพนี่พี่น้อง ม้าแคะตัวน้อยๆ <laughs> มีคนจูงนะคะ แล้วก็มี คนขี่ม้า ผู้บ่าวปั่นจักรยานมาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ไปดูสิ เพิ่นม้าแคะ เขาจูงพี่น้อง เด็กน้อยสองคนเพิ่นก็ ขี่ทางหน้า คนน้อยก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง แต่อันนี้มันถือว่าเป็นเด็กน้อยอยู่ ม้าเพิ่นใหญ่กว่านี้ค่ะ <laughs> คนน้อยๆนะม้าแคะ <laughs> อยู่ข้างหลังหมู่ แล้วก็ได้พี่น้องค่ะ สิขยายให้เบิ่ง พ่อเพิ่นก็ย่างนำหลังกับแม่เพิ่นนะ ม้าแคะค่ะ <laughs> อันนี้จะม้าตัวใหญ่อยู่กับเป็นเด็กน้อยค่ะ มีคนจูง <laughs> ตาฮักดีเนาะค่ะนะ <laughs> ม้าแคะเห็นไหม <laughs> พ่อแม่ยังย่างนำก้นอยู่พี่น้องค่ะ อ่ะเดี๋ยวว่าไทยนั่งก่อนเด้อ นั่งเบิ่ง ตาฮักดีค่ะ <laughs> นะคะ มีคนย่างนำมา มีคนดูแลอยู่ค่ะ จั่งซี้ก็แพงอยู่นะคะ เป็น เป็นอันสามสิบนาที เป็นยี่สิบนาทีจั่งซี้ค่ะ โดนโดนนะคะ แต่ลูก Pad Thai เพิ่นจะไปเรียนเป็นคอร์ส อัน มื้อละเกือบชั่วโมงนั่นล่ะพี่น้อง หรือว่าชั่วโมงหนึ่งนี่ล่ะ หรือห้าสิบนาทีนี่จักบ่จัก แต่ก็โดนอยู่ค่ะ จนเด็กน้อยเพิ่นเบื่อคือกันนั่นแหละค่ะ อันนี้บ่มาแค่ <laughs> นำก้นตาฮักอยู่ค่ะ ตาฮักอยู่ <laughs> เอาแต่พ่อใหญ่ทักว่าหนึ่งหันลงไปอยู่ทางล่าง เฮ้ย เจ้านี่ วิวสวยๆ <laughs> ตาฮักเนาะค่ะเนาะ นี่นะ นี่ก็สิเป็นเด็กน้อยขวบสองขวบนะพี่น้องค่ะ นั่งม้าแคระเนี่ยค่ะ พ่อแม่ย่างนำก้นเนี่ย <laughs> หมาอิหยังก็ตัวน้อยตาฮักแท้พี่น้องค่ะ <laughs> ทางคุณไปแล้วค่ะ ตาฮักอยู่ค่ะ <laughs> เด็กน้อยส่ำนี้เพิ่นก็มีแรงอะพี่น้องค่ะ มีความสุขของเพิ่นแหละ ในวันเพิ่นพักผ่อนเนาะค่ะเนาะ อืม สิบังป่าข้าวโพดล่ะพี่น้อง สองคนนั้นก็จะอนุบาลเบิ่งทรงแล้ว ตาฮักอยู่ <laughs> อ่ะ นะคะ สิบังป่าข้าวโพดแล้ว <laughs> จบตรงนี้ละพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจ้าเด้อ Pad Thai in Swiss สวัสดีจ้า